สวัสดีครับ ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ซึ่งเป็นหน้าปัจจุบันก็คือตอนปี 57 นะครับ เป็นรุ่นมงคลบารมี 91 นะครับ ที่สร้างในปี 57 นะครับ ตอนท่านอายุได้ 91 ปีนะครับ รุ่นนี้ก็จะออกวัดหนองกระเทียมเหนือนะครับ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา และหลวงพ่อคูณท่านก็ได้เป็นเกจิที่โด่งดังในระดับต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียวเลยนะครับ
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟัง จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
ก็ได้ฉายาว่าเป็นพระผู้มีแต่ให้นะครับ และวัตถุมงคลของท่านก็ได้รับความนิยมกันหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ
ขอให้ปราศจากการตายโหง ขอให้ปราศจากการตายหา
และผมก็ได้ไปกราบท่านที่วัดบ้านไร่
ขอให้อยู่แก่ตายเอง ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสียถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยยิ่งๆไป
หลายครั้งแล้วนะครับ สำหรับรุ่นมงคลบารมี 91 นี้ก็เป็นรุ่นที่
มีอายุมั่นขวัญยืนไปเทนลูกหลานเอ้ยดีแล้วไป
ท่านหลวงพ่อคูณท่านได้
ยะ
เมตตาอธิษฐานจิตให้นะครับ
ถาวาริวะ หาปูราปริปูเรนติสาครัง
สำหรับวันนี้ก็จะเอาเหรียญลงยาพื้นธงชาติมาให้ชมนะครับก็จะมีทั้ง
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปต
เนื้อดีบุกและเนื้อตะกั่วนะครับ เดี๋ยวิก็ไป
อิชิตังปฏิตังตุมมังคิปเมวะสมิชตุ
รับชม รายละเอียดความสวยงามของแต่ละเนื้อกันเลยนะครับ
สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
เนื้อแรกนี่เป็นเนื้อดีบุกลงยาพื้นธงชาติ เนื้อนี้จะมีจำนวนการสร้าง
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโย
เพียง 1,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ และที่ห่วงก็จะตอกโคด 9นะครับ และด้านข้างเหรียญ
สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธา
ก็จะตอกโคดคูณแล้วก็ที่หัวไหล่หลวงพ่อคูณก็ตอกโคด 9เหมือนกันนะครับสวยงามมาก
ป
ๆพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ที่หลวงพ่อคูณท่านได้สวมหมวกไหมพรมนะครับก็เหรียญนี้ก็ลงยาสีเหลืองนะครับ
จาย โนจัตตาโรธัมมาวัฏันติอา ยุวันโนสุขังพะลัง
ที่หมวกไหมพรมแล้วก็จีวรเหลืองนะครับ ลงยาพื้นธงชาติสวยงามมากๆเลยนะครับ เนื้อดีบุกจะสวยเหมือนเนื้อเงินเลยนะครับ
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย
เรามาชมข้างๆเดี๋ยวไปชมด้านหลังนะครับนี่ก็ซินเก็บผิวไว้นะครับ
ที่ได้ยินได้ฟัง จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
เพื่อให้เหรียญได้สวยงามตลอดนะครับด้านหลังก็ จะพิมพ์ชื่อรุ่นนะครับ
ขอให้ปราศจากการตายโหง
มงคลบารมี
ขอให้ปราศจากการตายห่าขอให้อยู่แก่ตายเอง
91 เป็นหลังยัน สวยงามมากๆเลยนะครับ
ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยจริงๆไป
ด้านล่างก็จะพิมพ์ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด
มีอายุมั่นขวัญยืนไปแทนลูกหลานเอ้ยดีแล้วไป
นครราชสีมานะครับ
ยะถาวาริวะ
และรุ่นนี้ก็จะตอกหมายเลขรันนัมเบอร์ทุกเหรียญเลยนะครับ
หาปูราป ริปูเรนติสาครัง
มาชมเนื้อที่2 นะครับก็จะเป็นเนื้อตะกั่วลงยาพื้นธงชาตินะครับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุป
จะมีจำนวนการจัดสร้าง
กปติ
1,000 เหรียญ
อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิชต
ที่ห่วงก็จะตอกโคด 9 ข้างเหรียญก็จะตอกโคดคูณแล้วก็
ุ สัพเพปูเนตุสังกปา
ที่หัวไหล่ก็จะตอกคดเก้านะครับสวยงามมากๆ
จันโทปนรโสยธามณิโชติรโสยถา
เนื้อตะกั่วนี้ก็จะออกไปในทางเนื้อตะกั่วเถื่อนนะครับออก
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัส
ดำๆนิดนึงนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของตะกั่วนะครับ
ตุมาเตภวัตวันตรโย
มาชมความสวยงามของเหรียญกันหลายๆมุมนะครับ
สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธา
เหรียญรุ่นนี้อย่ามองข้ามนะครับ อนาคต สดใสนะครับ จะเป็นเหรียญรุ่นเดียวที่เป็นหน้าปัจจุบัน
ปัจจาย โนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอา
ในปี 57 ก่อนที่ท่าน จะมรณภาพในปี 58 นะครับ
ยุวันโนสุ ขังพะลัง
มาชมความสวยงามด้านหลังของเนื้อตะกั่วกันนะครับ
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย
เนื้อตะกั่วนี่ก็เป็นเนื้อที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ที่ได้ยินได้ฟัง จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
สีโทนออกไปทางตะกั่วอวนตะกั่วเถื่อน มาชมหน้ากล่องกันบ้างนะครับ
ขอให้ปราศจากการตายโหง
ก็สภาพสวยเดิมๆนอนกล่องนะครับ
ขอให้ปราศจากการตายห่า ขอให้อยู่แก่ตายเอง ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย
และทุกเหรียญก็อยู่ในซีลเดิมยังไม่เคย
ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งไป
แกะให้โดนอากาศเลยนะครับ
มีอายุมั่นขวัญยืนไปเถิดลูกหลานเอ้ยยิ่งไป
เพื่อนๆท่านใดสนใจบูชาก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับท้ายคลิปมีเบอร์ ID LINE และเบอร์โทรให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ยะ ถาวาริวะ หาปู ราป ริปูเรนติสาค รัง เอวะเมวะอิโตทินังเป